อันนี้เต็มห้าสิบตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากแต่ก็ยิงได้
สั่นยิกยิกยิกเลย
อ่าถือว่าเก่งนะครับ เก่งตบมือให้ครับ
ครับ
ครับครับ
อ่าเชิญอีกคนหนึ่งครับเชิญอีกคนได้เลือกก่อนว่าจะเอาเป้าไหน นะคือคือสองคนก็สองคนเป้าหนึ่งอ่ะเลือกซ้ายก็ยิงซ้ายให้จบ คือเป้าละห้านัดนะครับ อันไหนก็ได้ถ้าถ้าเกิดถ้าออกหัวก็เลือกหัวก็เลือกก็เลือกก่อน เลือกก่อนยิงก่อน โอเค อ่ะ
ครับ
ลองเป็นคู่เลยนะฮะ
หัวเลือกก่อนยิงก่อนเลย
โอเคครับ
อ้าวเริ่มเลยครับ
อ่ะช่างเอ็มหยิบปืนมาดิหิ้วปืนมา
มาบอกก่อน
นี่ฮะ พอดี
ต้องเข้าทีละคู่ไม่ใช่พี่แบบ
มีเรื่องกับเด็กในสนาม <laughs> ท้ายก็แข่งขันกันสนุกสนานครับเป็นกีฬาครับ อันนี้ฮะ
คนอื่นไม่ห่วงเลยห่วงพวกเราเองเนี่ย
ผู้หญิงผู้หญิง
ทีมเอ่อทีมอะไรครับเนี่ยทีมอะไรครับ ทีมอะไรครับ
การเฟนครับ
GunFriends
ครับ
เอออย่าเอ่ยชื่อดีกว่าครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอยู่ในคลิปไปนานเลย
อ่า GunFriends จะเป็นผู้ท้าชิง
ครับ
อันนี้คือแม่นที่สุด GunFriends นะครับ อันนี้แม่นที่สุดเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เขาบอกเขาบอกว่า
เขาไหนกัน
แพ้แพ้ก็โดนถากถางอ่ะ
ไม่ไม่อย่าแซวอย่าแซว
ก่อนอาร์ตตัวใหญ่มากเดี๋ยวนี้อาร์ตนุ่นดี
ฮะ ตั้งสมาธิ
นักกีฬาพร้อม เริ่ม
อ๋อแบบไม่กดดันไม่จับเลยหมายความว่าให้ยิงให้ยิงทีละคน
สันยิงตามสัน
ห้านัด
สวย
โอเคครับ อันนี้
โอเคครับ
อันนี้
เต็มห้าสิบ
อันนี้เต็มห้าสิบตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากแต่ก็ยิงได้
ครับ ครับ
สั่นยิกยิกยิกเลย
อ่าถือว่าเก่งนะครับ เก่งตบมือให้ครับอ่าเจออีกคนหนึ่งครับเจออีกคนหนึ่งครับ
ครับ ต่อไปใครฮะ พี่เอ็มเหรอ
สลับสลับมั้ง
อ๋อ
ไม่ต้องเลย เอาทีเดียวเลย
เร็ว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 
อ๋อ
สวัสดีครับ เอ็มผมรอดแล้วนะโหสั่นเลย
เอาละฮะ
ปืนกระดิกเลย
ผู้หญิงอีกหนึ่งท่านฮะ
เอาครับ
อ่าพี่ใส่แมสนิดนึง
ทีม GunFriends ครับ คนที่สองครับ
อันนี้ก็ นี่ก็แม่นที่สุด
ครับ
ของทีมนี้นะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าแม่นทุกคนฮะ
อย่าให้อายเด็ก
เอ๊
นี่ อันนี้ อันนี้แม่นที่สุด อันนี้ก็แม่นที่สุดอีก
ก็ก็แม่นทุกคนนะพี่
นะครับหลับตายิง
ไป ไปแล้วจิตไปแล้ว
ไม่เอ้ยเอ็ม อย่าลืมพื้นฐาน จบจบแล้วนี่พัง
มี มี มีมีอะไรมั่งครับพื้นฐาน
พัง
ยิง
เอาเลยครับ เริ่มเลยครับ
อ่าเอาเลยครับเร็ว
ยิงยิงเหมือนซ้อมพี่เอ็ม อันนี้ยิงเป้าไหนฮะ
มันตื่นเต้นตั้งแต่ตอนนี้
ยิงเหมือนซ้อมพี่ยิงเหมือนซ้อม
คนดูเยอะเลยจริงๆก็แม่งเหมือนไปซ้อมสนามอย่างนี้นะกดดันเนี่ยนี่เข้ามืออยู่แล้ว
ไม่เป็นไรพี่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่พี่เอาใหม่
บอกแล้วว่าอย่าลืมพื้นฐาน
เอาใหม่เอาใหม่พี่ใจเย็นๆไม่ต้องรีบเออ
โอเคมาแล้ว
สวยสวย
ถ้าไม่ได้ใจวางก่อนมันต้องรีบพี่เรื่อยๆ
สวย
ตบมือก่อนใจเย็นพี่เอาใหม่
ไม่เป็นไรพี่
ปล่อยนัดหนึ่งสวยๆ โอ้ย
สวย
ไปไปแล้ว
โชว์ปืนหน่อยครับ
ครับ
เขาไม่ค่อยได้ใช้ แต่ยี่ห้อนี่ธรรมดามากเลยครับ STI ว้าว โอเคครับ
นี่
เดี๋ยวดู
นี่ดูกระบอกแรกหน่อย
มาดูลูกศิษย์ดูลูกศิษย์
ดูกระบอกแรกหน่อยครับ อันนี้ Super Match อันนู้น
สำนัก สำนักเปรมชัยสำนักเปรมชัย
อ่าเชิญเชิญเชิญ
ต่อไปต่อไปเป็นผู้ท้าชิงฮะ
เอ็มนี่ เดี๋ยวดูน้องเขา ผมว่าน้องเขาจะนิ่งกว่านะเนี่ย
สั่นสั่นมาก ดูขา
น้องน้องอย่าลืมพื้นฐาน
นี่มาสอนเขาอีกอะด
เจอเจอูเจอมุกเดียวกันอ่าโอเค
เออ
พอแม่งโคตรนิ่งเลยอ่ะผมก็ยังสั่นแทนเลยอะเดี๋ยวอยาก
แต่
มันสั่นแต่ว่ามัน
แต่นี่ใช้ได้นะเพราะคนดูมันเยอะมันตื่นเต้น
มันห้ามใจนะ
ขนาดไม่ได้เป็นคนยิงเลยยังรู้สึกว่าอื้อหือ
ทุกนัดที่ออกไปคนมองอะ
เออ มันมันแบบใจไม่ได้เลยอะ
แล้ววางเปลี่ยนเลยอะ
โอ้แพ้แน่ ไม่เป็นไรครับ เอาละครับ มีอุปกรณ์ช่วยแล้วครับ
อันนี้ผมไม่อยากพูดอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวจะเป็นการเสียสมาธิ
นั่นแน่
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
นะสองนาทีปะ
นะ
จำเวลากันนะ
ไม่แข่งกันแข่งกันเพื่อตื่นเต้นกลัวอะไรเงี้ยเพิ่งจับโม่สองครั้ง
ก่อนโอ้แล้วคนมองก็เยอะอย่างเงี้ยอันนี้ดันกว่า
ยิงเต็มได้นี่พูดเยอะเลยนะว่ายิงเต็มนี่พูดเยอะเลยนะ
อ่ะ
จบภายในครับ
อ่าครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนมือครับ
เป้านะครับขออนุญาตเปลี่ยนเป้านะครับแข่งกันห้านัดเนาะ เออครูครับ ให้น้องเขายิงซิงเกิลก็ได้นะ หรือว่าน้องถนัดอย่างนี้ เพราะว่า
ไม่ไม่เอาเพราะ
เพราะว่าเหมือน
เขาต้องการกดดัน
นี่เหมือนเหมือนเป็นการต่อให้รุ่นพี่เลยนะเนี่ย
ก็ คือน้องเขาไม่อยากชนะอยู่แล้ว
อ๋อ จะได้จะได้ให้พวกผมมีกำลังใจ
อันนี้
อ๋อ
เลยมันยากจริง
ไอ้บอมยืนเนี่ย
คือ คือเอาไว้อาทิตย์หน้า เราจะมาขอท้าอีกหนึ่งครั้ง
อ๋อ อ่าผมเข้าใจแล้ว เขาจะได้ให้เรามีกำลังใจ
อ่า
อ่า
สวัสดีครับพี่
นี่ก็คือน้องอ่อยให้
ใช่
นี่นี่ขนาดฟันร้อยแต้มยังไม่ลงนะเนี่ย
เจ็ดโด
ฟันโดนเนี่ยฟันร้อยแต้มเหรอ
ให้น้องมีที่ยืนบ้างดิพี่โธ่
อะไรนะคนมันกดดันธรรมดา ฟันฟันจำสถานการณ์นี้ไว้นะสิบเก้าพี่จะไปเชียร์
ไปไปกันได้พี่อย่าเพิ่งไปเชียร์ได้แต่อย่าเชียร์แบบนี้เลยพี่
นะ นครบาลอะ
ถ้าถ้าเชียร์แบบนี้ผมก็ยิงหลุดเหมือนกันนะ
ตื่นตื่นเต้นเนี่ยกดดันเนี่ย ธรรมดา มันต้องฝึกอย่างนี้แหละ ครูก็บอกว่าชนะมาเสมอมาถ้าแพ้มาอายนะไม่กล้าใครเลย
ยากมากความกดดัน
เออธรรมดา มันต้องฝึกเงี้ยฝึกเงี้ยได้
ตื่นเต้นของการฟัน
สุดแล้ว
ผมอยากให้เขายิงแบบตื่นเต้น ให้ให้ภาวะกดดันมันเยอะๆ
ถ้าผมออกนะพวกเพตายนะ
คัดออกเลยนะพี่เปรมถ้าเมื่อกี้แพ้นี่คัดออกเลยนะคัดแยกออกกันเลย
ไม่งั้นเรียบร้อยโดน
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูคนที่แบบยิง ยิงตอนแรกแล้วเข้าเต็มนะฮะเขาจะพูดเยอะนะฮะวันเนี้ยนี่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 
อ้าวโอ้โหพูดพูดใส่คลิปด้วยนี่พูดใส่คลิปด้วย
นี่เขาจะพูดเยอะเนี่ย เนี่ย
ได้อยู่แล้ว
พอพอเขายิงเต็มแล้วเขาเขาจะพูดเยอะฮะ
นี่นี่สรุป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 
อ่ายิงจบนะฮะ
ขอขอเชิญพี่
กดกดกดไปเลย
อ่า
ไปเลยไปเลย
มา อ่าหวัดดีพี่เขาก่อนอ่านี่นี่คือเอา
จบครับมิตรภาพระหว่างการแข่งขันครับ
น้องๆ เพื่อเพื่อ สะสมประสบการณ์นะครับ วิธีการยิงเราไม่ได้เพื่อจะให้ทุกคนกดดัน ว่ายิงในภาวะกดดันเป็นยังไง เท่านั้นเองจุดประสงค์ของเรา แต่อีกสองอาทิตย์ผมจะท้าเอาจริงๆคนละสิบนัดอ่าแล้วก็ปืน 9 มม เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็แพ้พี่เขา
ฝากกลุ่ม GunFriends ด้วยนะอะ
อ่า
เอ้ย
เก่งจริงเก่งจริงเก่งจริง
แต่แต่แต่ชนะน้องที่น้องใช้ยิงใช้ปืนลูกโม่
เออ ปืนปืนลูกโม่ยิง double
double
ยิง double
จะดีอยู่แล้ว
นี่แต่ดูเหมือนภูมิใจมาก
ลง
สบายใจ
กูต้าครับ
นี่
ขอบคุณมากครับ
ลง
น้องน้องแพ้ก็ต่อให้
ลงลงลงไปถ่ายกับเป้าไหม
ได้ได้ครับอะ
อ่ะเดี๋ยว
อ่าขอขอขอคู่กับเป้าหน่อยฮะไปพี่เอ็ม
เดี๋ยวไปดูเต้าดูที่เป้าหน่อย
ครับผม
เป้าใครเป้ามันเลยนะฮะ อันนี้นะครับ
ครับผม
เป้าเอาคนนี้ก่อนคนนี้ก่อนอ่าโอ้โห
อ๋อสุดยอดเลยครับขอบคุณครับ
ครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นภาพ
อ่า ผู้ท้าชิงครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ
ฟันถ่ายแล้วฟันถ่ายแล้วผมไม่ถ่าย
โอ้ยเรามียังมีเวลาเหลือประสบประสบการณ์อีกเยอะรับรอง
นี่ สอนเลยโอ้โห
ไม่ใช่ หมายถึงว่าตอนยิงนะตอนเท่าเขาผมยังไม่ได้จับปืนเลย
โอ้โห อ่ะ พี่บอม ไปปิดคลิปฝากฝากฝากหน่อย
โอเคครับ ฝากด้วยครับกลุ่ม GunFriends ครับ
ครับฝากกดไลค์
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์ กด subscribe ไม่ชอบ dislike เหมือนเดิมครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ไปก่อนครับ
ครับ